มันเพลินจะตายไอ้อีนี่ตบปากฉีก มึงไปติดนิสัยใครมาฮะไอ้นิสัยแม่นั่นแหละ
ใจเย็นก่อนนะคะคุณแม่ วาสนากับพี่บุญนำนั้นรักกันค่ะคุณแม่แต่ถึงแม้ว่าพี่บุญนำจะเป็นคนจนแต่พี่บุญนำก็เป็นคนดีนะคะ
วาสนา
พี่บุญนำ
ไปที่อื่นเถอะแม่มาแล้ว
นะคะคุณแม่คุณแม่อย่าห้ามความรักของเราทั้งสองคนเลยนะคะ
หมายความว่าไง พูดง่ายเนาะวาสนาแม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้บุญนำแล้วนี่อะไร ฮะ เตือนไม่เคยฟังเลย รู้ไหมว่าแม่เสียความรู้สึกมากแค่ไหน ไม่อับอายมาก ที่มีลูกสาวอย่าง
แม่
ฉันจะเอามีดทุบหัวแล้ว
อย่าว่าอะไรพี่บุญนำเลยนะคะ ใช่ค่ะ วาสนาเป็นคนผิดเอง
เดี๋ยวกลับบ้านไปแม่จะไปเคลียร์
แม่
อะไร
บุญนำไหว้แม่ด้วยครับ
ไหว้หมาเถอะ
ไม่ไหว้หรอกไหว้แม่นั่นแหละ
กูไม่รับ
แม่ บุญนำนะรู้ดี ว่าบุญนำนะเป็นคนจน
แล้วไง แล้ว
บุญนำเกิดมาเนี่ยไม่เคยรักใครเลย บุญนำมีรักครั้งแรกก็คือวาสนาคนเดียว
มึงบอกว่ามึงเกิดมาไม่เคยรักใคร แล้วมึงเกิดมาได้แม่มึงไม่รักเหรอ ฮะ
แม่รักอยู่แล้ว แม่กับพ่อรักอยู่แล้วต่อมาก็วาสนาไง
ทำไม มองหน้าแล้วตบความ
แม่
รู้ว่าเป็นคนจนผมรู้ แต่ว่าผมขอร้องเออให้ผมคบกับวาสนา ผมสัญญาผมจะทำงานหาเงินเก็บเงินมาเลี้ยงวาสนาไม่ให้วาสนาลำบากเลย
น้ำหน้าอย่างมึงอะล่ะ จะเลี้ยงดูลูกสาวกูได้อะ มึงก็ไอ้พวก เด็กวัดเด็กว่า นอนสลาผี มีเมียหมาอย่างนั้นเหรอ มึงไม่มีปัญญามาเลี้ยงลูกกู โอ้ยไอ้บุญนำ ทุกวันเนี้ยมึงยังอาศัยวัดกินข้าวก้นบาตรพระ กูอยากจะรู้นะ ถ้ามึงคบกับลูกสาวกูไปเนี่ย มึงไม่พาลูกกูไปอดตายนั่นเหรอ ฮะ แล้วถ้าหากว่าลูกกูเนี่ยเกิดอยากจะมีรองเท้าสวยๆสักคู่หนึ่ง มึงจะมีปัญญาไหม ที่จะไปซื้อรองเท้าให้ลูกสาวกูเนี่ยมึงก็ไม่มี
เนี่ย ซื้อลาคอสได้เลยเนี่ย
เนี่ยนะ เอาเก็บไว้เลี้ยงตัวเองมึงอะ นี่
คุณแม่
ปล่อยแม่ จำไว้เลยนะ คนอย่างไอ้บุญนำเนี่ย มันเจ้าชู้ ทุกวันเนี่ยมันเปิดปีโกไลท์ทุกวัน ปล่อยชาวบ้านเข้าไปทั่ว แล้วถ้าหากว่ามันคบกับลูกสาวแม่ไปเนี่ย
รู้ไหม
แล้วลูกแม่ก็ไม่ร้องห่มร้องไห้เหรอ
แม่รู้ได้ไงว่าคบกับผมแล้วจะร้องไห้อ่ะแม่เคยคบแล้วไง
ก็กูร้องไห้มาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ลิ้นกูจะได้ โดนไปติดปีโกไลท์ หล่อจังเลยเนี่ยฮะมึงเนี่ย แล้วบอกไว้ก่อนเลยนะกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึง
นี่เอา
กูขอเตือนมึงเลยนะ
เอาเลย
เดี๋ยวจะงัดก้านคอมึงยังมาทะลึ่งกับกูอีก กูเตือนไว้เลยนะไอ้บุญนำ จำไว้เลย ห้ามยุ่งกับลูกสาวกู ถ้าหากว่ามึงยังยุ่งกับลูกสาวกูแล้วก็ กูจะสั่งให้ลูกน้อง มาลุมกระทืบมึงให้เหมือนหมาข้างถนน
แม่เดี๋ยว
จำไว้ จำไว้พูดอย่างนี้เลย
แต่ผมรักวาสนาด้วยใจจริงนะแม่
และแล้วก็พาลูกสาวกลับบ้าน
วาสนากลับมาก่อน แม่
ความเสียใจกับกระดูกดำ
แม่เขามาไล่ พาใจอ่อนล้า เห็นทีต้องลา ไม่หล่อน เหมือนถูกสลัด ตัดรอนหัวอกเรา ร้อนอ่อนล้า น้ำตาต้องหลั่ง หมดแรงยังไม่ได้ รวมแรง รักเรา ผมโชคลาย พาใจปวดหนาวเป็นเหตุของเรา ชลา รักมาลาลับดับโลก เห็นที่ พี่ต้องโบกมือลาง พี่ไปก่อน
เสียใจกับ